สวัสดีครับ FC ของสถาปนิก songporn สถาปนิก songporn ก็ได้ทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ยังเฝ้าอยู่ที่ณปราสาทหินแห่งนี้ ได้ไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่มีบางตนบางองค์ที่อยากทำหน้าที่อยู่ต่อก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเขายึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงในทรัพย์สมบัติที่อยู่ข้างล่าง เขาอยากเฝ้าต่อไป เขาสื่อสารมาแล้วเขาก็ไม่ไปก็ไม่เป็นไร แต่วิญญาณบางดวง พญานาคบางตนเนี่ยก็อยากจะไปสร้างบุญกับสถานี songporn ก็จะพาไปด้วยนะครับ ก็วิญญาณบางตนเนี่ยหรือบางองค์ท่านเป็นเทพนะครับ เป็นเทพใหญ่เลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากท่านก็ไม่สามารถที่จะไปปล่อยวางได้ เพราะท่านบอกว่าท่านก็อยู่ดูแลที่นี่มาเป็นเกือบพันปีแล้วนะครับ ท่านชอบที่นี่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะต้องไปนะครับ เพราะว่าท่านต้องทำหน้าที่นี้ก่อนนะครับ เทวรูปที่เฝ้าศาลข้างบนนั้นนะครับ ที่เห็นเท้าเหลือแต่เท้าเนี่ย ท่านก็ยังอยู่ ท่านก็ไม่ไป ท่านบอกว่ายังมีคนพาลคนไม่ดีที่จะจ้องมาทำลายเทวรูปเยอะ ที่จะมาทำพิธีทางไสยศาสตร์ เอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเทวะมาทำพิธีเซ่นสรวงบวงสรวงในทางที่ไม่ดีเพื่อจะให้ตนเองได้ประสบพบโชค โดยที่ทำในสิ่งที่ผิด ท่านต้องมาดูแลคอยมาจัดการและคอยสั่งสอนนะครับ มันเป็นเรื่องของทางโลกนะครับ สถานี songporn ก็ไม่อาจที่จะฝ่าฝืนหรือขัดขืนได้ ก็เขาอยู่แล้วมีความสุข เขาอยากอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เราก็จะส่งบุญให้เขาแล้วก็พูดคุยกับเขาแล้วก็สื่อสารเขาเป็นระยะนะครับ หากวันใดวันหนึ่งเขาหมดกรรมแล้วเขาเกิดความเบื่อหน่ายเอง แล้วเขาก็จะมาบอกกล่าวก่อนไปเองนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ